ฝากกดไลค์กดแชร์และรีวิวด้วยนะ
ก็ วันนี้น้องไอรีนจะมาแคะขี้หู แคะขี้หูกันนะครับใช่ป่ะไอรีนคนเก่งกลัวไหมลูก
มา
ก็ตอนนี้ก็มีไม้แคะหูที่มันมีไฟส่องนะครับ มามา ไอรีนจักรจีนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูคนเก่งกันทุกคน เป็นกำลังใจให้ไอรีนด้วย
นั่งเฉย
เนี่ยมันมีไฟนะครับมันไม่เจ็บนะมันเป็นของอันเล็กๆมาของเด็ก ไอรีนจักรจีนะฮะ ผมเป็นกำลังใจให้น้องไอรีนด้วยนะครับ นี่ ได้มาแล้วเดี๋ยวมีรางวัลให้เดี๋ยวมีรางวัลให้ อันนี้ใช้เป็นที่หนีบนะครับ
ไอ้อยู่เฉยๆจะออกแล้ว แม่ก็ว่านะทำไมมันไม่ขึ้น
หลุดไปแล้ว
มันเป็นมันต้องหนีบขึ้นมาไอ้นี่อยู่
นี่ให้แม่หนีบแป๊บนึงลูก ผมจะไปดูข้างหน้ากันนะครับอันนี้ผมอุ้มน้องเมดอยู่นะ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่เอาให้
เป็นกำลังใจให้ ให้น้องไอรีนกัน
เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูที่
หืม
ไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคิดนะมันแค่หนีบขึ้นมาเฉย ไหนโอ๊ยไม่ใช่ออก
ออกไปแม่ นี่ออกแล้วออกแล้ว
โหมันก้อนใหญ่มากอะ
เออใช่มันก้อนใหญ่หลายวันแล้วเดี๋ยวมีรางวัลให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดูก้อนใหญ่แล้วไอรีจะได้บอกโอ้ยแม่มันมันใหญ่จริงๆนะ
อืม
นี่นี่อะดูดิดูดินี่นี่
นี่นี่
ไอรีว่ามันใหญ่ไหม
นี่นะครับ
ก้อนใหญ่ไหม ใหญ่เห็นไหมดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทำไมไอรีนเก่งจังเลยอะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับทุกคนโอ้โห
แบบดิบๆดีกว่าใช่ไหมโอเค
นะครับมาอีกข้างหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จ สู้สู้
มันหลุดง่ายหน่อยนะแต่มันดกมันดีอยู่นะ
มันต้องหนีบปลายๆเปล่า
ใช่มันเหมือนละมือเราต้องหนีบอย่างเงี้ยแล้วมันมาลงไปไม่ถึง
ใช่ใช่ นี่ครับตัวนี้ มันมีไฟส่องมองเห็นชัดเลยนะฮะ
อยู่เฉยแป๊บนึงอยู่เฉยแป๊บนึง
ถ้าอยู่เฉยๆมันจะ
แป๊บเดียว ออก
ออกสิลูกมันจักกะจีเฉยๆ
เอ้ยยังไม่ทันไอ้นี่เลย
<laughs>
เออเออเออเอาพอก่อนพอก่อน หนูหนูไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
โดนลายลูก
มันลงไปลึก
อ๋อเหรอ
ลงไปลึกแล้วเหมือน เหมือนมันหนีบมันหนีบยากอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
อ๋อโอเคโอเค
ออกแล้วเห็นไหมก้อนใหญ่
เอาใหม่เอาใหม่นะ
ใหญ่ไหมหนูว่าก้อนใหญ่ไหม
นี่เราเป็นกองเชียร์ใช่ไหม IreneImage ใช่ไหมคะนี่เราเป็นกองเชียร์เชียร์พี่ไอรีน นั่นนั่นนั่น ใกล้เลยครับ นั่ง
ไห้พอไม่ร้องไห้แล้วอ๋อยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
<laughs> แม่ยังไม่ได้แคะเลย
ทำแค่ส่องไฟ
อย่าอย่าเขย่าดิ
อยู่เฉยๆแม่จะดู
อย่าเขย่าดิลูก
อย่านะเดี๋ยวแม่พาอ้าวไม่ให้แม่ทำเหรอ
มา หนีแล้ว โอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบอกแม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยแคะใหม่ <laughs> เป็นไงหายยัง เจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหมลูก
เจ็บอยู่
อ่า
ไม่เจ็บหรอก
แม่ยังไม่ทันแคะเลยนะคะ
ไม่ทันทำข้างนี้เลยร้องไห้
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรข้างเดียวเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะเออเออเออ โอ้ย
โอ๊ยไปนอนเถอะ ง่วงก็นอนเถอะ
<laughs> โอเค หายยังหายเจ็บยังคะตอบก่อนยังอีกเหรอ
ดูน้องมองนี้น่ะ
ไม่ได้อย่ามาไว้แกหู
อ่าอ่าโอเคพักพอแล้วแม่เก็บเลยพอแล้วค่ะ พ่อบอกแม่เก็บแล้ว
เธอเก็บเลย
อืม
ไม่เอาแล้ว
อ่ะฝากคลิปหน่อยฝากคลิปหน่อย
ก็เดี๋ยวเลยเลยเลย
ชื่ออย่างล้วน
เจ็บ
A few moments later.